อุตุฉบับที่ หก เตือนพื้นที่เสี่ยงภัย สี่สิบหก จังหวัด สอง จังหวัดอ่วมเร่งช่วยเหลือณขณะนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงสายของวันพุธที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ เมื่อวานนี้มีฝนตกกันไหม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือนนะครับ เป็นฉบับที่ หก รวมถึงนะครับ มีข่าวในเรื่องพายุฤดูร้อนถล่มใน สอง จังหวัดนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูและไปฟังข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีก่อนใครในโลกนี้ ซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่มุมด้านล่างขวามือของคลิปนะครับ ให้กดลงไปเลยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากกรมอุตุนิยมวิทยา เราจะมาดูกันนะครับ เมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุการณ์พายุฤดูร้อนพัดถล่มนะครับ ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ถล่มบริเวณอำเภอปางกู่ บ้านเรือนพังเสียหายจำนวนมาก ต้นไม้หักโค่นล้มทับเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มระเนระนาด โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายเทเวศมีศรี นายอำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับรายงานจากผู้นำชุมชนว่า ได้เกิดเหตุพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่ม ทำให้ชาวบ้านเรือนในเขตตำบลสำโรงปราสาท ได้รับความเสียหายหลายหลัง ดังนั้นจึงให้มอบหมายให้นายสิริมงคลรัตน์ วงศ์วรรณา ปลัดอำเภอ และหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง และนายจำนงยอดย้อย ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง นำกำลังเจ้าหน้าที่ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอปรางกู่ที่ แปด ออกไปสำรวจพื้นที่ที่ได้รับแจ้ง และเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ประสบภัยพิบัติในเบื้องต้นอย่างเร่งด่วน ซึ่งจากการที่นายสิริมงคลรัตน์ วงศ์วรรณา ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง และคณะได้ทำการสำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วพบว่ามีต้นไม้ล้มทับเส้นทางในหมู่บ้านฮองขาม หมู่ สิบสาม ตำบลสำโรงปราสาท และมีต้นไม้ล้มทับสายไฟฟ้าแรงสูงบริเวณถนน ระหว่างบ้านหนองนา บ้านฮองขาม ตำบลสำโรงปราสาท ในเบื้องต้น ทางการไฟฟ้าอำเภอปางกู่ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงปราสาท กำลังเร่งดำเนินการตัดต้นไม้ที่ล้มออกจากถนนเรียบร้อย และจะได้ทำการเร่งซ่อมแซมสายไฟฟ้าที่พังเสียหายต่อไป ด้านนายเทเวศมีศรีนายอำเภอปางกู่ได้เปิดเผยว่าการเกิดวาตภัยในครั้งนี้มีบ้านเรือนชาวบ้านได้รับความเสียหายจากลมพายุจำนวนสองหมู่บ้านด้วยกัน โดยที่บ้านหนามแท่งมีบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายในบางส่วน จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวนสามหลัง ยุ้งข้าวหนึ่งหลังและที่บ้านขอนแต้มีบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายบางส่วนเบื้องต้นพบว่ามีบ้านเรือนเสียหายจำนวนสี่หลังโดยในช่วงเช้าของวันนี้ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนจะได้จัดกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอปางกู่ที่แปดและจิตอาสาในพื้นที่ ออกไปเร่งทำการซ่อมแซมบ้านเรือนชาวบ้านที่ได้รับความเสียหาย เพื่อให้สามารถใช้เพื่อเป็นที่พักอาศัยได้ตามปกติเช่นเดิม ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่บริเวณจังหวัดอุดรธานีได้เกิดพายุถล่มหลังคาพัดปลิวพังเสียหาย เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของเมื่อวานนี้ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เกิดฝนตกลมกระโชกแรงในพื้นที่อำเภอไชยวานและอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีโดยเฉพาะที่บ้านคำบอนตำบลไชยวานมีพายุหลงฤดูตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือนเป็นฉบับที่ห้าเมื่อวานนี้ได้เกิดฝนตกและลมกระโชกแรงทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านถูกพายุลมพัดจนพังเสียหายหลังคาปลิวว่อนไปทั้งหลัง นอกจากนี้ยังมีต้นไม้ใหญ่ ล้มหักโค่น โชคดีที่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต โดยในขณะที่ทางอำเภอไชยวานได้เร่งสำรวจความเสียหายคาดว่าจะมีอีกหลายหมู่บ้านต้องการความช่วยเหลือแก่ประชาชนในเบื้องต้นและในวันนี้นะครับเวลา ห้านาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศเตือนเป็นฉบับที่หก ซึ่งเตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยจะมีผลกระทบจนถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงวันที่ สามถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในบางพื้นที่โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าในบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นรวมถึงลมกระโชกแรงและฟ้าผ่า โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง รวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย โดยจะมีผลกระทบดังนี้ ในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันพรุ่งนี้นะครับ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ และตาก ภาคกลางบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการรวมทั้งกรมอุตุนิยมวิทยามาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ